มาแล้วครับพี่น้อง ฟาร์มพอมเมอร์ คืออะไรครับพี่น้องนี่ รถอะไรมีงวงมีงาด้วยนี่โห สุดยอดเลยอะ ดูจะลงจากเทรลเลอร์นะ จะเป็นยังไง มาดูกัน ไม่เคยเห็นครับพี่ผมไม่เคยเห็น รถอะไรไม่รู้ โอ้โห รถใสรถใส คือว่ารถกัด อันนี้ล้อแท็กนะพี่น้องส่วนล้อยางเอามาแล้วจอดนี่ นี่รถรีสกิ้งเป็นล้อยาง อันนี้รถใส ครับ ไม่เคยเห็นครับ
ไม่ได้ไปแย่งอะไรตรงนั้นวะ
ไหน
ถามไอ้ยอดอะ ถามไอ้ยอดมันทำอะไรหรอ
ไอ้ไอ้นายทำอยู่
ทำอะไรไปแย่งออก
อู้ลงมาแล้วพี่น้องลงมาแล้ว โอ้ ต้องมีคนโบกนะ มีคนดูแนวล้อนะ คนขับก็ไม่ได้เซียนหรอก โอ้ มาแล้วพี่น้องมาแล้ว กึบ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 ลงมาเลย เอาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว โอ้ ถ้าจะหนักหน้าดูเลย แต่พอรถลากดูกี่กี่ล้อดูดิรถรถที่ลากมันมาดูดิ กี่ล้อกี่คานนะ โอ้โห ลงมาแล้วลงมาแล้ว โอ้โหลงมาแล้วอย่างสวยงาม คนขับนี่โล่งใจเลยนะ โอ้โหเลี้ยวได้ด้วยพี่น้อง ดูดิ ดูเลี้ยวได้ด้วยนะ เลี้ยวแบบนี้เลยนะ เออ มีงวงมีงาได้ในงวงนะเนี่ย มีงวงมีงาด้วย โอ้ จอดคู่กันเลยทีนี้ มา จอดคู่กันเลย มีงวงมีงาด้วยรถอะไรวะ รถอะไรมีงวงมีงาใส่หัวได้ด้วย อย่างเท่ รถอะไร รถใสนะครับผมนี่รถใสรถกัดนะ รีสกิ้งนะพี่น้องนะ โอเคถือว่าลงมาเปาะอย่างปลอดภัยนะครับผม สวัสดีครับ ลงมาแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมดูว่าที่ทำงานมันเป็นยังไงโอเคนะ
ซ้าย
เหมือนกับตัวเก่าไหม เหมือนกันหมดเลย
ซ้ายกัน
นี่อะไรมันเนี่ย
ก็เดิน
ตัวเดิน แล้วเนี่ย เนี่ยเหรอ
ง่วง
สวิง อ๋อ ดูนะพี่น้องนะ หน้าจอ ที่ทำการนะ อันนี้สวิงสวิงงวงนะ อันนี้ตัวเดินหน้าถอยหลัง พร้อมเลี้ยว เนี่ยตัวเลี้ยวตัวนี้เลี้ยว <laughs> เลี้ยว อันนี้เดินหน้าถอยหลัง อันนี้ ขยับงวง มีหลายอย่างมากเลย ดูเบาะเบาะมีสองสองฝั่งนะเบาะ นิ่มมากเลยเบาะ เบาะสไลด์ได้ด้วยนะพี่น้อง เบาะนี่สไลด์ออกข้างได้ด้วยนะ สไลด์ออกสองข้างได้เลย หน้าจอเฟอร์นิเจอร์มันต่างๆนี่ รอบเครื่องรอบอะไรเยอะแยะเลย อ่านว่าอะไรพี่น้องนี่ยี่ห้ออะไรเนี่ย มีตัวควบคุมข้างล่างด้วยนะพี่น้องนะเนี่ยเห็นไหม ควบคุมหาง ไฟเลี้ยวด้วย อย่างเท่ อันนี้ก็น่าจะ ยก ยกอันนี้นะพี่น้องนะ ยกให้มันหมอบลงต่ำต่ำสูงอ่ะ นะ ขึ้นขึ้นลงอันนี้น่าจะฉีดน้ำ เพราะว่าเวลาทำงานจริงๆแล้วคนขับก็มีหน้าที่ขับอย่างเดียว ส่วนคนทำงานก็จะลงมาทำข้างล่าง โอเคครับผม มาหลังจากที่เราดู ข้างบนหรือภายในตัวนี้แล้วนะ ตัวล้อแท็กแล้วจะมาดูตัวล้อยางบ้าง ข้างในเขาขับกันยังไงตอนนี้เก่าแล้วคันนี้ นะเก่าแล้ว อ่ะขึ้นมาแล้วนี่ประตูได้พี่น้องนะ นี่ นี่ประตูนี่โอ้เก่าแล้ว โอ้โห อย่างเท่พี่น้องดูดิ โอ้ห้องทำงานรถกัดนะพี่น้องนะ ภายในรถเออรถกัดรถลิสกิ้งนะพี่น้องนะ โอ้โหเดี๋ยวขอเข้ามาชมหน่อย เบาะนี่สวยเหมือนกันนะเนี่ยเบาะสวยนะ โห แอร์นี่เย็นฉ่ำเนื้อเนี่ย โอ้โห ดูระบบพวงมาลัยนะพี่น้องนะเนี่ย พวงมาลัยหมุนติ้วติ้วเลยนะโอ้โหเนี่ย อืม มีอะไรบ้างไม่รู้นะอันนี้หน้าจอนะพี่น้องนะหน้าจอ ส่วนนี้ control นะพี่น้องนะ เนี่ย หรือเขาเรียกว่า ใช่ไหม control joystick อะไรก็ว่ากันไปนะพี่น้องนะ เนี่ยเดินหน้าถอยหลังก็อยู่ตรงนี้เลยนะพี่น้องนะ อันนี้น่าจะเลี้ยวล้อนี่เลี้ยวเดินหน้าถอยหลังนะ เลี้ยวล้อด้วยนะ อันนี้มีอะไรให้บอกแล้ว ผมก็ไม่เคยขับนะ อืมแต่ control สวยมากเลยนะโอ้โหเนี่ย ดึงเดินหน้าถอยหลังก็ดึงอย่างนี้เลยนะนี่กดอย่างนี้เลยนะ เดินหน้า ถอยหลังนะมั้งคงจะแข่งอย่างนี้นะมั้ง อันนี้น่าจะเลี้ยวด้วยนี่เลี้ยว สวิงแบบนี้นะ อ๋อ อันนี้ก็เกียร์นะพี่น้องนะเนี่ยตรงนี้น่าจะเป็นเกียร์นะ อืมโอ้หน้าจอเยอะเนาะ ภายในก็ โอเคอยู่นะน่าขับ ยอมรับเลยว่าน่าขับ กระจกนี่เปิดได้นะพี่น้องนะเปิดตรงนี้ได้กระจกเนี่ย อันที่เปิดกระจก โอ้สวยสวยสวย <laughs> แอร์น่าจะเย็นอยู่นะ ดูเลยมีลำโพง มีวิทยุด้วยนะ ถ้ามีลำโพงมันต้องมีวิทยุเนี่ยวิทยุเฮ้ยไม่ใช่แอร์เว้ย นี่ระบบเปิดแอร์นะพี่น้องนะ ระบบเปิดแอร์นะ อันนี้มีน้ำหอมด้วย แอร์น่าจะเย็นนะ อ๋อ นี่อันนี้ที่ควบคุม เป็น control สองอันเลยนะพี่น้องนะ เนี่ย นี่ก็ control อีกอันหนึ่งนะพี่น้องนะ แต่เราเอาลงไปไม่ได้ อ๋อ ลงได้นี่ว่า อืม นี่ อ๋อ เวลาขับจะนั่งท่านี้นะพี่น้องนะ นี่ควบคุมไปแบบนี้นะ อ๋อ นี่ อันนี้น่าจะตัวเดินเปล่า ไม่แน่ใจนะ น่าจะเป็นตัวเดินเปล่า อืม ตอนนี้เก่าแล้วครับพี่น้อง ตอนออกใหม่ๆเนี่ยโอ้โห กี่ล้านเข้าไปเนี่ย ไม่สามสิบกว่าล้านนู่นเลย ตอนนี้เก่าแล้ว แม่ขับเหมือนแมคโครเลยนะมี control สองข้างเลยเนี่ยโอ้อย่างเท่ <laughs> เก็บ นี่นี่หน้ารถกัดนะพี่น้องนะนี่มี control ด้วยนี่นี่ control ขับสองคันเลยสองอันเลยนี่ นี่ เดินหน้าถอยหลังมั้งผมก็ไม่รู้นะไม่เคยครับ อืมใครรู้ก็ช่วยบอกหน่อย อันนี้ก็ control มือเลยนี่ โห มันขับง่ายจริงๆเลยแบบเนี้ย น่าขับนะ แล้วก็พวงมาลัยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะ เออ อันนี้พวงมาลัยนะ พวกนี้น่าจะทำอะไรไหม น่าจะเลี้ยวตัวล้อเลี้ยวตัวแกนน่ะ ใช่เปล่าไม่รู้นะ <laughs> ในระบบทำงานอะไรต่างๆเยอะแยะเลย โอ้แอร์น่าจะเย็นพอสมควรนะพี่น้องนะ ดูดิ อย่างเท่โอ้ มาดูสายลากถอดหางกลายเป็นกระสือเลยทีนี้ <laughs> ไปแล้วสายลากเหลือแต่หัวเขานี่ นี่ เอามาลากไอ้สองตัวนี้นะเนี่ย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 ไอ้ยักษ์ใหญ่สองตัวนี้นะ ดูกี่คานเข้าไปนะ ถอดหัวซะแล้ว เป็นกระสือแล้วทีนี้ หางนะหางเทรลเลอร์หาง low bed ที่ต้องใช้ย้ายไอ้เจ้ายักษ์ใหญ่สองคันเนี้ย นี่ดูดิกี่ล้อนี่นะ กี่เพลานะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเพลานะ <laughs> หกเพลานะถึงจะบรรทุกมันได้อะไม่งั้นน้ำหนักเกิน ไปสามคานไม่ต้องเลยนะ อันนี้หกเพลาเลยหกคานเลยนะเนี่ย คันอย่างใหญ่ รถอะไรอ่ะ <laughs> รถกัด นี่รถใส รถกัดนะยี่ห้อเดียวกันยี่ห้ออะไรนะ อะไรเค้นๆน่ะ อันนี้ล้อยาง อันนี้ล้อแท็ก กลับแล้ว หัวก็ถอดหัวกระสือไปแล้ว ถอดไว้นี่แล้วนี่ นี่ คนเจ้ายักษ์ใหญ่เวอร์เก้นสองคันนี่นะ <laughs> เวอร์เก้นสองคันเลยนะ แน่นอนชอบยี่ห้อนี้นะ เท่าแกบอกชอบยี่ห้อนี้ ใช้งานดีเวอร์เก้น ไม่รู้อ่านผิดหรืออ่านถูกนะ ผมก็อ่านไม่เป็น อ่า